สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบ่อเนาะพบพ่อกับสองน้องแทน มื้อนี้ก็เฮาได้มาหาอยู่หากิน
เอาไปจานลงดีดีมันโฮมกัน
กับพ่อน้องแทนกับอ่าวแท็กเนาะ ได้อยู่เฮ้ย
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง ช่วงนี้ก็คือเต็มแยงอะยะ
มาใส่ อืมพี่น้อง มันคืออีหยังอันนี้พี่น้องเอ้ย มันคือกุ้งเลยพี่น้องเอ้ย เก็บออกนะเฮ้ยฮุบเอาโลดนี่นะเก็บออกขี้เหนียวใหญ่นะ อืม
ปลาขอหน่อย
พี่น้อง
ตัวบัวใหญ่พี่น้อง ตัวบัวใหญ่ตัว
อืม
เมื่อก็เลือก ขันบะฮุบนั่นนะมามาสิเฮ็ดเนี่ยเอาคู่ออก
อืมบาทเดียวพี่น้องอันนี้นะ อืม
พอมาเมื่อเมื่อเมื่อไปเนี่ย
เอา <laughs> เอาในนั้นติเอาแท็ก อ
สอนกลับไปเลยื
ม
สอนกลับ
ครับไหนลงมา
สอน ลงหอดผู้
สอนกลับอีก
โอ้ยลงมาปลูกกัน
ไปเหรอ
ลงกันเนี่ย
โอ้ผมมีเหนียวให้
อืมอย่างงามเลยเนาะพี่น้อง ไผอยากนะแม่น้องแทน กระหมุดจ่อมาเลยเด้อพี่น้อง
ไปแจ้
อืม
แหละโคคือเลย ลงมาแจมันอยู่ในแจ วิ่งไป
บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องอันนั้นนะมาบักเตี้ยบ่ มาลอยน้ำน้ำไปน้ำผู้เจ้า เจ้าคองมันพี่น้องเอ้ย เจ้าสิโง่มาพี่คือเก่าบ่เฮ้ย
เอาขู่เราไป
พี่น้องหนูพุก โอ้โอ้หนูพุกหนูพุก เอา บักเตี้ย โอ้ยเนาะ อีหยังตั้งบนนาวเนาะเตี้ยมึงนี่เนาะเตี้ยเนาะ มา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 
มันเหี่ยวเลยด้วยนะแพทเอาเลย
เตี้ยเตี้ยเตี้ย อืมตั้งมันบนนาวเลยเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวจะตาย
ย่อย่อดีเนาะ
น้องดีแท้ อยากน้ำมา ล่างเลยเด้อเฮ้ย
ลาก่อน
อืมพี่น้อง อ
มันได้เห็นไหมืแค่
ม อย่ามาสีดใส่ได้เตี้ยเอ้ย อืมมาเสร็จใส่
อ๋อ
อืมพี่น้อง
อะไรกุ้ง
ลงลงดิดิ ล่างดิดิ
เสียเอาลงเสียลงเสียลง ลงแล้วมันลงกัน
รับเดินมึง
ใส่ลงรถไหม ดูดู ยังไม่ออกนะ
ที่ดินเลย
มีกุ้งนะ
การลงลูก
มึงนะจะลง กูลง มาหุบนี่อะไร
อืมเอาที่ดินออก
มีกุ้ง
เอาละเบิดละ
ใส่ลงใส่ลง
อย่าลงนะลงสาม
อืม บาทที่สองพี่น้อง อืม
มาสิเอาใส่
ยังมีขี้ดินอยู่เลยเฮ้ย
สามัน
นี่เกิดยังเลือกอ่ะ เยือน
อืมพี่น้อง บาทละกอบ บาทที่สองพี่น้อง
หน่อยกูบาแรกอยู่ เอามันเบิด
สอนไปพูดแล้วก็โง่มาเด้อ
ต่อร้ายบ่จะไปน่ะ
สอนไปทางไหนสะ
ขึ้นทั้งเก่าเลย
นัก ต่อร้ายอยู่ดีนะ
ขามทางพูดแล้ว
บาทเนี่ย บาทหนึ่งแล้วก็ สุดท้ายเลยแล้ว เอาว่ามึงได้ดิ
พ่อน้องแทนกับอันอ่าวแทกหนาวๆพาพากันมาลงน้ำพี่น้อง
วาอยู่
ลมพัดวีวี บัดมือย่างเมื่อนี่แหละเพิ่นซื้อเพิ่นซองไอ้น้องสิพากระต่ายหนาวย่างเมื่อ
ก็บ่ชอบเสียเปรียบประเดียวแล้วข่อย
ยังคือบ่ยอมเสียเปรียบผู้เดียว
ข่อยขึ้นไปขึ้นอยู่จะลงน้ำเลย
เอา คือว่าแบบนั้น
น้ำแล้วกันเลย
เอา
ปกติเอาเด้อ
ได้ผู้เปียกอะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อในกา แม่น้องแทนกับมานำกันกับพ่อน้องแทนเนี่ยเนาะแต่ว่า แม่น้องแทนกับมาหยามกับน้ำพ่อน้องแทนแล้วก็กับ อ่าวแทกเนาะพี่น้องแต่ว่าหนากันยัง หนากันยังไม่ทันได้ล้างเนาะพี่น้องเอ้ย มาตั้งแต่เช้าๆโอ้โห ก็เลยมา สอนกุ้งนำเนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มื้ออื่นนี่ก็ สิบอกข่าวดีพี่น้องมื้ออื่นกับผูกแขนน้องแทนเนาะ แล้วก็ผูกแขนอันพ่อน้องแทนแล้วก็ แม่น้องแทนนี่แหล้วเนาะผูกซ้ำแม่ลูก แม่น้องแทนได้ลูกหรือยังบ่ทันได้ผูกแขนเนาะ ก็เลยสิผูกแขน แล้วก็แล้วก็จัดงานวันเกิดน้องแทนเลยเนาะแต่ว่าน้องแทนเพิ่นเกิดวันที่สองธันวาพี่น้อง แต่ก็เลยจัดก่อนเนาะ มีเวียกน้อยนึงก็เลยจัดก่อน ถ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง หาอยู่หากินยามมื้อเช้านี่แหละเนาะ ยามเช้าๆอากาศหนาวๆ พ่อน้องแทนกับอาวแท็กได้ลงน้ำแต่เช้า
แข็งแล้วแข็งแล้ว
แข็งแล้วแข็งแล้วตาเว้นห้องก็ขึ้นเนาะพี่น้อง ตาเว้นห้องก็ส่อง นี่ก็เตี้ยน้อย ลอยลงน้ำผู้เจ้า แต่ว่า แม่น้องแทนสิได้บอกว่าตอนกินนี้แม่น้องแทนคือสิบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง ถ่ายแต่ตอนนี้แหละตอนสอนนี่แหละพี่น้อง รอเบิ่งรอส้มเนาะบาทที่สาม ว่าสิได้ลาหรือบ่ได้ลาเนาะพี่น้อง รอหลุดรอส้ม ถ้าแม่น้องแทนผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุง พ่อแม่พี่น้อง ถ้าแม่แม่น้องแทนผิดพลาดอันใดก็ ขอโทษขออภัย บาทสุดท้ายพ่อน้องแทนว่ะ
อ๋อกิน
ได้อยู่เฮ้ย
เอาลง มามาเก็บเก็บ
เก็บบ่บัด
ติดแล้ว
จะลงเบิดแน่ของมึง เก็บ เก็บเองเด้อเด้อ
เอาเยอะ
บ้านนี้บ่ได้หลายปานใดเนาะพี่น้อง อืม
เอาเกือบเอาทงก่อน
คือบ่ล้างดีๆแน่เฮ้ย
โอ้ยบตีจังนี้แหละ
พ่อน้องแทนบ่ดีซ้ำนี้แล้วว่าซะ บาทสุดท้ายนี่บ่งามเฮ้ย แน่ผู้มีแต่หิน
มาเลือกเอา
อืม สามบาทพี่น้อง อืมเลือกออกเฮ้ยอย่าปนกันอย่าขล้นใส่กันตัวนั้นนะมึงแน่นะเก็บเอาแน่ขี้เหงื่อนะ
ไปซ่อนอยู่พูนเนาะ
อืมแม่นไปสอนทาง ห้องก็ได้ อันที่สี่พอน้องแทนมาลองเมืองฝั่งนี้เนาะ แต่ว่าน้องเดียวกันแหละแต่ว่ามันหักยาวพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันหักยาว หนาวบ่เอาแท็ก เย็น
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
มาแล้ว
ลงอีกแล้วพี่น้อง เตี้ยมึงสิลงไปยังเตี้ยขึ้นมามามา
เฮ็ดสิเรือบ่
สิลงไปยังได้เตี้ยเอ้ย มันหนาวนะลูกหละเอ้ย
แล่นเลยเตี้ยแล่นเลยแล่นเลย
ให้ข่อยซะเอาแท็ก เอา
แล่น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  รวบเลย เออแล่นให้กูเบิ่ง
มันสินะได้พี่น้องบริยานน้ำยานในจากดีได้เบิ่งตัวน้อยๆเตี้ยๆซะ เฮ็ดแองแต่งอยู่
โอ้ย เป็นห่วงมานะ
เอา
อยาก
สิสอนอีกจักบาทนี่เฮ้ย สิสอนอีกจักบาท สิสอนอีกบาทเดียวว่าซะ ขึ้นเลยว่าซะพี่น้อง แม่นบ่น้อยสิขึ้นเลยนะ ญาตินะเห็นอีกจังหน่อยสอนอีกก้อนจักบาท ขึ้นว่างนี่เป็นยังเฮ้ยมันจังบ่หกนี่
มาดิ
รอโลเนาะ
สั่นลงก่อน
มาลายอะไรวะ
ว่ามันช่วยแล้วเนาะ
ส้อนกุ้งมันต้องส้อนตั้งแต่เช้าๆ
เอา
กับยามมื้อแลง
ใช่ไหม
บาทที่สี่พี่น้องรอลุ้นเนาะ ว่าสิได้หลายหรือบ่ได้หลาย
อย่าปุ้ง
อืมหมักหินเฮ้ย โอ้ยบ่เลือกเอาบ่ได้เฮ้ยตัวนี้นะ เลือกเอาโลดเฮ้ยผู้ เก็บเก็บเอาปงลงโลด
เก็บเก็บ
เก็บอยู่เด้อ เก็บได้นี่นะ
มันลายเกิดอันนี้นะ
เก็บกลับ
เก็บเองนะ
เอา อาแท็กว่าเก็บเอง
สอนขึ้นมาให้
เอา เจ้าคือว่าแบบนั้น
แล้วแบบได้
เก็บซอยกันแล้วก็เผาเมื่อ เนาะพี่น้อง
ข่าวนะบ่หิวข่าว
แนวใดก็ถ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนสบายดีบ๊ายบาย